สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนสวยๆ ค่ะ กลับจากตลาดมายายนิกกะได้ปลามาต้มยำปลาเคิง อุ้ย ปลาเคิงแม่นวะ
ข้าวเช้าแล้วสวยเลย
ต้มยำปลา
ต้มยำปลาเคิง
ปลาเคิงซื้อ 220 บาทพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ใส่พริกเผาแล้วนะ บ่ได้ใส่แต่นม
มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องคะ
กินนำกัน
หน้าตาก็เป็นตาแซ่บอยู่นะ แต่ไม่รู้รสชาติจะผ่านหรือเปล่านะคะ มา มา มาพี่น้องคะ เฮ้ย วันนี้มีแขกด้วยเหรอ สวัสดี บ๊ายบาย เอื้อยกับพี่อ้ายลงมาพี่น้องค่ะ สวัสดี สวัสดี กินข้าวเช้า ไอ้นนท์เห็นอะไร โอ้ย ไอ้นนท์ไม่ได้เรื่องหรอก มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง สวัสดีอีกรอบพี่น้องเอ๋ย มากินข้าวเช้านำกันค่ะ นี่น้องนนท์ก็ลงมากินข้าวนะ
จักจั่นเด้อพี่น้องนี่ นี่
จักจั่นพ่อใหญ่ดอกเอาลงมาฝาก มา มาพี่น้องกินต้มยำปลาเคิงนำกันค่ะ ซี้นมื้อคืนอีเจอันเอามาละเอาให้ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ในตู้
อีหยังนัวนี่คือ
งัดมื้อเช้าใส่ช่องฟรีซ
คือจางนะคะ คนป่วยฮะ คนป่วยเหรอคะ
เฮ็ดเพื่อข่อย
เออ เบิ่ง เบิ่งหาทองก่อน
แล้วสิกินแซ่บๆ จางซะ
ไปเอาน้ำปลามาใส่
คันจางกะจาง
นั่นเราลงมานั่งลุ่มพี่นะ ให้แม่ใหญ่กินข้าวไว้ไว้ กินบักน้ำมานั่ง
เค็มเลยก็เลยว่าแม่นยัง
ไปเล่นใช่ปะ
กันกูเฮ็ดเลยกันกูเฮ็ดนัวบ่ไปทะดองเลย อันหมกหน่อไม้หวานค่ะ กินมึงดูว่า
อากาศเนี่ยมาฮ้อนแต่เช้าพี่น้องโอ้ย
ใส่บังคับไปเล่นบ้านดิ
เออ
ปัดการเฮือนเขาเนี่ย
ตัวเป็นๆ เลยพี่น้อง
ใส่แจ่วไหมล่ะ
เด้
ก็ดำใส่แจ่ว
หมดเลยมันพัก
เอาไปกินก่อน ทำไมตื่นมาไม่ค่อยอยากกินข้าวฮะ
ข้อยอยากจนซ้ำเลยเดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งมัน
กินรสเจ้านะ กินเวลารสเจ้านะ
กินอยู่แล้วกินข้าวด้วยแล้วก็ใส่หมดวันนี้
มันจะกินหัวจาง
แต่ชอบเรื่องกันเค็มนี่
พอดี
ใส่ลาย
ไม่เค็มหรอก ไม่เค็มหรอก
กับข้าวหุงเด้อเนาะ
ข้าวเหนียว
ลาว
ลาว เจ้าสิอันลาบซอยหรือลาบตา
ใส่นี่
สาลับลือแนวมันปะตึงสดน้ำ
ลาบตาและผู้เฮ็ดอะงงงงลงมาได้
รักษาแท้เลย
ตันเลย
ใส่น้ำจังหน่อยเนาะ
มันยังสดป่านี่มันยังบ่ทันแดง
เอาสิดูๆ เลยอันตอนนั้นมาควร
หนาว
เชื่อไหมก่อน เชื่อไหมยังตา
เบิดแล้วเอาไว้
รสชาติเป็นยังไงอะ เหมือนหวานน่ะ
กินบ่น้ำ
ต้มยำอยู่เนาะ
ไม่ถึงจำก้อย อู้แซ่บกระดอก
ไปไปไปเล่นไปเล่น
เออไปซะละไปเล่นไปเล่นนั่นน่ะเด้อ
ไปยายสอ
ไปวะ
งัวเพิ่นน่ะงัวแม่พ่อสาวบ่คืองัวนั่นแหละ
ง่ายเลย งัวใหญ่นี่แหละ
ท่านได้ลูกบ่
งัวเฒ่าก็สิได้แต่ว่าคะบ่แม่นจะซุดลูกหรอปะ
เรื่องคิดคือใส่ก่อน
เบิ่งซีนมันก็ฮู้ดอก
แล้วกอง
ยังไม่ทันได้เปลี่ยนชุดค่ะพี่น้อง
เขา
กอง
นี่
กอง
แม่หัว
นี่นี่
กินว่ามันจะเบิดหรือบ้าน้อง
บ่ขวมนะ
เบิดสามแพ็คแล้วสิ
บนตะหัว
ข้าวน่ะกินเยอะ
ข้าวก็กินเมื่อคืนกินข้าวก็น้ำตาลกันกินยอมกิน
กินมากกินน้ำตาลมันนะ
กินเพราะคนนั้นบ่ค่อยจะกินเขา
อิ่มแล้วมันมาบ่กินลายกินข้าวมัน
ยาอันนั้นมันบ่กินบ่แต่กินข้าวแซ่บเป็นน้ำเครื่องมันหัวดำ
บ่กินก็กินแต่เกลือ
นะไม่เด่นนะ
แต่ประจันกันยังห้องเกิดตอนอยู่ค่ะ
เออไปนั่งเล่นอยู่ไหนเด้อต่ออยู่ในห้องเด้อ เออ
ไปไปเลย
ไปเล่นนั่นนั่นดีท้องใหญ่ก็เขาเอาในใน
ห่อนแล้วพัดลมบ่ได้ออก
ยังมานะ
โอ้ย
เย็นแบบ
เออว่าเอาเด้
คนว่าอ้าวแต่เช้ารีรอได้มั้ยนี่นะ
เนี่ยตุ้ยอยู่เดี๋ยวนี้
แต่อยากแซ่
ลงเทศแห้งเลยเนาะกินยาเนาะ
เออสั่นลอยๆ
มันเป็น
เขานะขนาดจนแจ้งนะจังได้มา
กูก็หาโมง
ไม่หยัง กินตลาดจังได้มามันปะเหนียวก็ได้
กินลาย
ตลาดกระช่วงนี้คนบ่ค่อยหลายเป็นเลย
เงินแหละเงินบ่หลาย
เขาเจ้าได้กินปลาคลองแล้วเขาเจ้าก็บ่ได้นั่นมันได้
ปลาขึ้น
ขายก็มันบ่ค่อยได้ขายดีปานใด
ไปหาปลาก็ได้ไปหาได้
เดินไปบ้านยัง
มาแล้วเนื้อท้องมัน
ปลา
ต้มใส่เห็ดน้ำแซ่บเด้อ
ให้น้องปลามืออยู่นี่เรา
น้องผ่าเขาขายอยู่มั้ง
แต่อยู่เช้าบาทน้องปลาอยู่ตรง
โอ้ยฮ้อนจักว่า ฮ้อนโพดโพ
กินฮอดมักนอนคือกันนอนบ่ได้ลุกบ่ห่มเสื้อก็แก้
กินพัดลมบ่ได้
หากมันบ่ได้เหี่ยวล่ะ กูบ่ได้ไปเฮเปอร์มาเดี๋ยวเป็นเบิด
ใช้ซื้อเขาไว้หนึ่งค่ะ
ถ้าติดพัดลมไม่หายแล้ว
เปิด
เมื่อคืนนี่ก็ไฟดับนะแป๊บหนึ่ง
รับอยู่หันบ่เฮิงไปเลย
รับบ่เฮิง
ไม่อยากแจ้งเลยนะ
อันผู้มึงอะมาอีหยังเนาะตีหนึ่งเพราะว่านอนบ่หลับอ่ะ ยายนี่ไปปลุก
4 โมงปลาย
บัดอีทิศน่ะนะคือรับคนคือ
ไปเอาน้ำท่อมมาให้นั่งนี่กินด้วยนะคือบน จังนอนหลับครับ
ไปผิดมาต้มก็เห็นเขาไว้ เอาไปตอนมันใช้น้ำยาเลย
เจอจอ
ไปกินร้ายกูกินจอกเดียวก็อยากรับแล้วกูนะ
กินเป็นยา
จอกนึง
ก็ใช้ขวดไว้
โอ้ชุดกินข้าวก็บ่เป็นตะยางนะพี่น้อง
ยามกินนอนเลยกิน
ชุดจะเก่ง
ดูได้เลย
เจ๊มาแล้วว่าบ่ให้มาเมื่อคืนเนี่ยพากันกินนั้น ดาดสิแล้วก็ยังได้มาพี่น้องเอ้ย
บุญบรรณวาบอก
มาแต่บุญสบาเขาเจ้าอันนั้นขางัวชุบไว้ให้กินนี่แหละ
กินมากระโดดเขาบอก
เพิ่นก็บ่ได้ขายได้หยังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดให้เจ้สิกับเจ้เจี๊ยบผู้ละพูดบ่ให้ซื้อเพิ่นว่าปั่นกันเมื่อกินงัวตัวบักใหญ่เนาะ
ถ้ามันกลางเว้นอยู่ได้ค่ายได้หาเรา
มันใช้บาทมันได้ขาย
เพิ่นว่าบ่ได้ไปรอขายเพิ่นปั่นให้พี่ให้น้องกิน
เรื่องของทางของคายของหาเรื่องอะไรของ
เฮ็ดหลอดไว้ล็อก
เรียบร้อย
เพิ่นว่ามันไปกินหมักกระโดดแต่ว่าอันฟังพ่อใหญ่อันสร้างว่า มันสั่นในไสในขาในคอ
บ่เห็นบ่จะมากระโดดทางมัน
จ้ะ หากว่าแต่ที่เห็นแต่ว่าจังหวะกระโดดขาคอ
ว่ามันดีมัน
ต้มไปจ้ะ
ว่าไม่
บ่เป็นหยังเนาะย่านว่างัวป่วยว่าหยัง
ว่ามันหาเต้าเป็น
ทำไมเห็นหลับซอยครับคนนี้ ลืมว่าไม่หลับซอยได้เนาะหลับซอย
เอาแซ่
อ้าวมันนี่ก็เทิงหมดแล้วหลับซอยหลับตา
มาต้มยำมาเลยกินกับข้าวเหนียวมาเลยยังไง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 
มันบ่เขา บ่แม่น
นั่นนี่กินก็เขาหุ้งกันว่าเห็นบ่
ค่อยซดน้ำแล้ว
หากมีแห้งค่ะในจุดน้
น้ำชอบมันไม่ค่อยอยากกินข้าวแบบนั้น เนื้อมันยังหวานๆอยู่เลย
ำมันเป็นตาซ่าแซ่บ
ทอดซะก่อนค่ะ ทอดซะก่อน ขี้เดียดชุดกินข้าวอยู่ด้วย ขนาดใส่นั่นนี่ก็ยังห่อนนะฮะ โอ้ย โคตรว่าเอ้า เมื่อคืนนี่พันว่า ซื้อเลข41รุ่นอยู่หัน บัดออกไปว่าออก04มันสิขึ้นบ่
มันบอกมันจัง
ไม่ได้ว่าออก03ทั้งบนทั้งล่าง
มันก็มาออกกะ04
มันมาเตะดากเจ้ศรีเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยงูเข้าบ้านเนี่ยซื้อเลยงูมาสองมื้อ
ฝันว่ามันออก
มาออกเมื่อวาน72
งูคอแดงได้ข่าวไปเพื่อน
มาหลบมือที่สาม
เป็นมื้อที่สามจนหมดเงินนำเลยค่ะจังได้ออก
ว่าว่าแล้วมันสิออกมือจ้าเด็ก
เอ้าจักรยาน
ลูกมันน้อยนะทำไปทู่นี่ข่าวมัน
มันบ่ซื้อเงาออกได้หนึ่งคนเพิ่นว่าไปออก
ออกเลย บุญยังไม่ถึงค่ะ
งูมัน
ดวงยังไม่ถึงค่ะ
คืออยากให้ได้อยู่ค่ะ
งูตัวเก่าเห็นนะหักลูก
เป็นอะไร ที่เพิ่นก็อยากให้ได้อยู่ค่ะบ่เอาเว้าซื่อๆเลย ที่คิดมันก็ว่าอยู่เมื่อวานเลยค่ะ
จักรจันทร์ สดๆ เลยค่ะ
บ่ตัวมันหอม
ลำไยไป
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ลำไยหลายๆ เติบ
ตัวเมียสิบ่ฮ้องนะคะ
สองคน
สิดากแหลม
ได้แม่นว่า 200 ตัวเจ้าเนี่ยกำลังเคยเพิ่น
น้ำโคกอยู่พุ่น
มันๆ พี่น้องเอ้ย กินเย็นมา
แต่น้อยเอาได้
มา มันๆ หนามาเย็นเอง
มันไปกว่าค่ะดูบ่แซ่บ
รู้รสชาติแล้วมันจะปวด
เอาสองคนเป็นผู้เดียวตาย
เพราะว่าจักจั่นเขาเจ้าก็ส่วนหลายก็ทางนี้เขาเจ้าก็สิกินแบบนี้ล่ะ เขาเจ้าบ่ค่อยคั่วดอก เสียรสชาติดีกว่า จะเป็นฮ้อน จะเป็นหุ่น แต่เช้าแต่เสียว มื้อนี้ยายเจี๊ยบว่าสิชวนไปบ้านละหา เพิ่นว่ามีเอฟซีอยากกันได้ผ้าซิ่น ซิ่นในมีบ้านละหา จะสิได้ไปหรือบ่ คือจั่งใด
มีบ้านละหา
แม่น นางว่าให้พาไปบ้านละหาแน่
ช่วงสงกรานต์
เมื่อเช้านี้ยังบ่ทันได้ตื่น เห็นแต่เอื้อยบัวมาตลาด ฮ้อน
ไปก็ฮ้อนยามนี้นะ
ใช้เดียวไปเลยละ
โอ้ย พอดีเขียวเบิด
แห้งแดด
หมายความว่าอะไร
รู้
ก็เป็นใบไม้
พี่น้องคะ ระวังบางมื้อก็อาจสิถามมานะคะ ว่าผู้ใดผู้ใดนั่งกินข้าวนำอะ อาหารนางอะ หนวดนางหนามาดู อันนี้นะคืออ้ายผู้ใหญ่พี่น้องคะ และอันนี้ก็เอื้อยผู้ที่สอง ยายนี่อะผู้ที่สาม แล้วก็อ้ายผู้ที่สี่ พ่อน้องวินัทอยู่ปากซอง เจสซี่ผู้ที่ห้า แล้วก็มีน้องชายอีกผู้หนึ่ง แล้วก็น้องสาวอีกผู้หนึ่งค่ะ ทั้งหมดเจ็ดชีวิตค่ะ
กินแปดพี่น้องเอ้ย เสียผู้หนึ่ง
ผู้ชายสอง โอ้ย อ้ายสองคน เอื้อยสองคน น้องชายผู้หนึ่ง น้องสาวผู้หนึ่ง แล้วก็กระเทยผู้หนึ่ง ผีผู้หนึ่ง
ผู้ใด
คนกลางค่ะ เป็นผี
แนะนำแม่นน
อันนี้ก็คืออ้ายค่ะ ผัวยายผี
พ่อน้องวินัทน่ะเป็นคู่แฝด คู่แฝด
พ่อน้องวินัทน่ะเป็นคู่แฝด แฝดผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงอะเสียตั้งแต่ได้ปีหนึ่งแล้วก็เสีย
โอ้ย นี่หลานขี้ดื้อนี่ผู้หนึ่งอีกนี่
โอ้ย หลานก็ขี้ดื้อ ให้สบายดีก็บ่สบายดี
หลานคนฮู้และหลานเก่ง
มาไปมาสบายดี
อันนี้บ่แม่นติดกำปั้นเขาบ่ ผมจะเน่า
คิดฮอดแม่ปะ คิดฮอดแม่อยู่
แม่เพิ่นมาโทรมามื้อ
เอาล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะติดตามนะคะ ว่าเจซีสิได้ไปนำเจเจี๊ยบบ่มื้อนี้นะคะ อยู่ในบ้านเนี่ยก็โทรมาบอกแล้วค่ะ ว่ามีรายการค่ะ เจซีคนโกอีกแล้วค่ะ มีแต่คนโทรมาให้ไปกินนะคะ แต่ว่าก็บ่อยาก พี่น้อง จังไดก็ติดตามนะคะ
มันฮ้อน
อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้นางนี่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า
สบายดี
พี่น้อง
อันนี้ลาฝากป้าคำเขา